ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเกาะห้าเกาะห้าเพื่อนข้างหลัง
วาวลงแม่งเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มตี้เลยชั้นสามชั้นดาดฟ้า
ใช่มันมาเต็มที่
ตาย
เอ่อพูดถึงเรื่องกล่องที่สามารถเอาลงไปใน map ได้นะครับ มันจะมีกล่องเบตเตอร์เลตหกสิบสี่ ช่อง กล่องปืน สี่สิบแปด ช่อง กล่องเบตเตอร์เลตเล็ก ยี่สิบห้า ช่อง กล่องใส่ยา สี่สิบเก้า ช่อง กล่องใส่อาหาร สามสิบห้า ช่อง แล้วก็เอ่อกล่องใส่สี สี่สิบเก้า ช่องครับ นี่คือกล่องที่สามารถเอาลงไปใน map ได้ทั้งหมดครับ ซึ่งเผื่อไม่เชื่อว่ามันเอาลงไปได้นะครับ ผมจะเลือกเอาลงไปคือกล่องปืนแล้วก็กล่องเบตเตอร์เลตหกสิบสี่ ช่องนะครับ ถ้าจะเอาลงไปทั้งหมดเนี่ยมันจะกินเวลานาน แล้วก็มันจะเดินไม่ออกนะครับ ผมก็เลยไม่เอาลงไป ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเอาลงไปกันครับ เพราะว่ามันเดินไม่ได้
จะให้ดูนะนี่ครับกล่องปืน ก็ยังเดินไม่ออกเหมือนเดิม ก็ยังเดินไม่ออกเหมือนเดิมขนาดฉีดยาแบกน้ำหนัก พวกกล่องพวกนี้เราจะเอาแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ช็อตมั่นใจครับเอาลงมาฟาร์มอะไรเงี้ย
เรามั่นใจแน่ๆว่า เราจะไม่ตายครับ แล้วเราก็ จะเอาของพวกนี้ ลงมาด้วย มาฟาร์มใน map ซึ่งก็ คือที่จริงมันจะเล่นประมาณนี้ครับ เราจะทิ้งของนี้ใช่ไหมปึ๊บ แล้วเราก็จะฟาร์มปึ๊บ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 แล้วก็เอาของมายัดใส่ในกล่อง แล้วก็ค่อย เอากล่องเนี่ยออกไป อันนี้ถ้าเป็นของกล่องเบตเตอร์เลตนะ อันนี้กล่องปืนเนาะ เดินอ้อมนะ ไม่ได้ไม่อยากเจอ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่อยาก เอ้า โอ้ยยิงไม่ทัน ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน
เขาเอาลูกตามาหรือเปล่า ไอ ไอตัวสแกนมันของผมอะยิ่งนิ่งมันยิ่งเห็นตัวนี่ไง
First strike.
กล้วย ไอ้เชี่ยนี่ กวนตีน
Double kill.
ไม่ได้ยินเสียงเท้านะครับ ไม่ได้ยินได้ไงวะ ใส่ลองหนมาตี อ๋อของยังเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม ของในกล่องยังเหมือนเดิมเลย
โอเค เดินอยู่เดินต่อครับเดินไม่ออกเหมือนเดิม ก็มีเอาเป็นในนี่มากกว่ากล่องหกสิบสี่ช่องนะครับ ก็จะทำให้ดูว่ามันใช้ยังไงเนาะถ้าลงมา จริงๆก็ไม่ต้องทำให้ดูหรอกน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วแหละ มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นว่ะ เมื่อกี้ มองไม่เห็นจริง อะไรวะ
First strike.
What the fuck มันเกิดตรงนี้เลยเหรอ เหี้ยทุกคน เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมจุดเกิดมัน ไม่เห็นว่ะ พลาดนะครับตาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยซ้ำศพเฮ้ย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 ใจเย็นพี่ใจ <coughs> เฮ้ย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  เฮ้ยอ๋อ โอเคแล้ว
ตานี้ผมเล่นประมาทเกินนะครับ ไม่ยอมเช็คจุดเกิดนะครับ ก็เลยโดนไปชีวิตแรกฟรีๆเลยนะครับ
ต้องเอากล่องใหม่ลงมานะครับ ตานี้จะพลาดน่าจะพลาดแล้ว
First strike.
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้ผม จะไม่ประมาทเกินไป เฮ้ย
Just as I
โอเคพอเราได้ของมาใช่ไหมเราก็จะเอาของยัดเข้าไปในนี้ไว้ทุกคน นี่เห็นไหม มันจะใส่ได้เว้ย ปึ๊บแล้วก็ยัดลงไป ชิวๆเลย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนาะมันจะเป็นแบบช็อตเรามั่นใจว่าเราแบบเล่นอย่างนี้ได้นะ เราถึงจะเอากล่องพวกนี้ลงไปก็อย่างที่เห็นนะครับมันมันเดินไม่สะดวกครับถ้าจะเล่นเราก็ อ่าอย่างเงี้ยทิ้งทิ้งทิ้งไว้ก่อนเนาะเราก็ไปเดินหานู่นหานี่แล้วก็ค่อยเอาเอามายัดใส่กล่องมันจะสะดวกกว่า นี่ยัดปุ๊บยัดให้หมดเลยเห็นไหม easy ไป ก็สำหรับกล่องก็จะมีแค่นี้นะพวกกล่องใส่ยากล่องใส่อะไรก็ปกติไม่มีอะไรบ้างเนาะ
part สองแล้วอ่ะมัน part สองแล้วอ่ะมันยังไม่มันจะไม่ปล่อยให้ผมเลยมันจะปล่อยโอชาติไหนวะเนี่ย
ต้องไปอีกลองไปอีกหน่อยดูอาจจะได้
ไปเรื่อยๆ
แกแกมาดูคลังเพื่อนยังแกมาดูอันนี้ที่วางเพื่อน
skin ปืนเพื่อนอะไรดูดิโอ้ fuck
ที่เต็มไปหมดเลย
นี่สินะคนรวยดูดิ skin
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
พระเจ้าช่วย
เฮียมีโล่ด้วยไอ้สัส
เอ้ยปืนติดโล่แม่งเฟี้ยวมากเลยเกมเนี้ยหนักไปหน่อยแต่ว่าเท่มากเลย
อาพีเคนี่หว่า อาพีเค
โคตรเจ็บ
ตี้เป็นนั่นตี้เนี่ย
น่าจะเต็มตีนะสิบเอ็ดคนน่าจะเต็มที่
ชั้นสามชั้นดาดฟ้า
ใช่มันมาเต็มที่
ไป
งานงอกจัดเลยยิงไม่ตายว้าวแล้วทันทีก็
Double kill.
นี่ตรงผมอีกตัวหนึ่งระวังนะมันล็อกอยู่
Triple kill.
ไป ไป
Spree.
ไป
Rampage.
เกิดเกิด
Stay with me.
แย่
Just a scratch.
มันขึ้นหลังเรามาได้ยังไงเมื่อกี้เพื่อนมีทางขึ้นเหรอ
ผมผมตะโกนบอกไม่ทันอยู่ข้างผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้เหมือนกัน
I'm here.
Godlike.
สวย
กระตุกเนี่ย
แต่ไม่ต้องมาบอกเลยครับดูดูข้างหลังด้วยคนเดี๋ยวจะโดนเข้า
I hit him.
มาแล้วมา
ขึ้นแล้ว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 
มาแล้ว
Legendary.
เอ้า
Hostile Firefly is
สองตัวสองตัว
attacking.
เพื่อนโดนตัวไหนคางคางมาทางนี้คางมาทางนี้
สองตัวด้านล่างนะ
Legendary.
ไอ้เหี้ยสไนไอ้สัสเฮ้ย
เดี๋ยว
Stay with me. Just a scratch.
เพื่อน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 
Legendary.
เฮ้ยไม่ทัน
Target located. I hit him.
เหี้ยมันเต็มตีเลย
อยู่ชั้นล่างนะ
Legendary.
ข้างล่างนะน่าจะได้อยู่
ผมมี snipe อยู่นะผมมี snipe อยู่
Target located.
อู้
I hit him.
คนดักอยู่ข้างล่างตายเรียบร้อย
สวย
มันมี อี เอ็ม พี รัวๆเลยอ่ะ
ใช่
มีตัวอยู่มันมีตัวอยู่
map มัน map เรามืดรัวๆเลยเพราะเข้า อี เอ็ม พี นี่แหละ
เฮ้ยมีคนอุ้มมันละมีคนอุ้มมันไปละคนอุ้มมันไปละ
ยิงแม่งเลยยิงนะได้ไหม
อ่า
มันไปช่วยน้องมึงนะ
ผมจะถึงแล้วนะไม่ไกล
แม่งมันไหนวะกูเห็นละ
พยายามมันดักอ่ะผมไปไม่ได้ขวาผมแตกแล้วก็
Legendary.
Hostile.
ห้าสิบวิ
Legendary.
เพื่อนเกือบตายเนี่ย
เข้าบันไดอยู่
เดี๋ยวหาตัวก่อน
จะอยู่ข้างล่างอะพี่
อืม map ผมช็อตอีกแล้วเขาน่าจะโยนลูกตามาแน่เลย
นี่อย่างไรนะ
น่าจะใต้เท้าเรา
ได้ยินอยู่ได้ยิน
map ผมช็อตอะ
ดักขึ้นมาโอ้กระตุกกระตุกกระตุกโอ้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 
เหี้ยมึงก็รวยจังเลยไอ้สัส
Legendary.
โอเค
มันจะลงซ้ำเราแล้วเนี่ย
เฮ้ยหลังหลังเพื่อน
Legendary.
โอเคตาย